กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนเมษายนพ.ศ. 2567 นะคะเรามาเริ่มรับชมรายการดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะเช่นเคยนะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมญาณค่ะของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ เรามารับชมกันเลยค่ะว่า ไพ่ใบแรกนะคะพลังงานดีๆของไพ่พรหมญาณเนี่ยเขาจะบอกอะไรให้กับทุกๆท่านค่ะ ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมเนี่ยได้ยินเสียงนกไหมเสียงร้องของนกกาเวาเสียงร้องของนกเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีพลังงานดีๆเป็นผู้ที่มีพลังงานแห่งจักรวาลมีพลังงานบวกนะคะไม่งั้นเนี่ยเสียงนกเขาไม่มาร้องให้ตัวคุณได้ยินหรอกค่ะนะคะเอามาค่ะมารับชมไพ่ใบแรกนะคะบอกอะไรนะคะให้กับชาววันเสาร์นะคะโอ้โหใบแรกมาก็ดีเลิศเลยทีเดียวไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมพระนารายณ์ทรงสุบรรณเห็นไหมเขาบอกเลยเป็นความโชคดีของชาววันเสาร์นะคะใบนี้บอกว่าชาววันเสาร์เนี่ยช่วงนี้นะคะช่วงเดือนตลอดเดือนเมษายนนี้ตัวคุณหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร เห็นไหมโอ้โหดีเลิศมากเลยทีเดียวนะทำสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะโอ้โหไพ่ใบแรกมานี่ก็ดีมากๆนะคะ ทำให้ ไพ่เนี่ยจึงบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มีดวงผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนและให้การอุปถัมภ์และยิ่งท่านใดนะคะมีหุ้นส่วน มีคนใกล้ชิดมีคนรักคนพิเศษมีคู่ครอง ยิ่งส่งเสริมดวงชะตาให้กับคุณด้วยในตลอดเดือนเมษายนนี้ค่ะชาววันเสาร์โอ้ไพ่สวยงามมากเลยทีเดียว ท่านผู้ชมคะท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะ ตัวท่านเองเนี่ยเกิดจากการที่ พระพรหมนะคะ ท่านได้ สร้างจากเสือค่ะ จำนวน10ตัว นะสร้างจากเสือจำนวน10ตัวเลย พระองค์เนี่ยได้ไล่มนต์ไล่คาถานะคะ บทเสือเหล่านั้นเนี่ยจนกลายเป็นผงและ ห่อหุ้มนะคะ ด้วยผ้าแพรสีม่วง ประพรมด้วยน้ำอมฤต นะคะ และสร้างตัวท่านที่เกิดวันเสาร์นี่แหละขึ้นมา อันนี้ตามประวัตินะคะ นะตามประวัติเขาเรียกว่าตามประวัติ โหราศาสตร์ไทยนะคะตามประวัติในวิชาโหราศาสตร์ไทยจะพูดถึงนิทานโหราศาสตร์อันนี้นะคะเป็นประวัติการกำเนิดเกิดขึ้นของท่านที่ เป็นผู้ที่เกิดวันเสาร์นะดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองจึงสามารถสังเกตตัวท่านเองได้นะ ว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีความวิตกกังวลใจเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ตัวคุณเองก็สามารถดำเนินการเรื่องราวใดๆก็ตามเนี่ย ให้ประสบความสำเร็จได้ อย่างดีเยี่ยมด้วยความฉลาดไหวพริบดีความแข็งแกร่งแข็งแรงของคุณ เพราะคุณอย่าลืมตัวคุณเองเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากเสือจำนวน10ตัวเลยทีเดียวนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์นะโอ้โห มาค่ะท่านผู้ชมค่ะมารับชมกันอีกว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกเนี่ยเขาจะบอกอะไรให้กับท่านอีกนะคะ ไหนดูซิ โอ้โห องค์เทพบุตรยุติธรรมการเงินการทองดีเลิศมากการเงินการทองไม่ขาดมือนะคะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการการเงินได้อย่างดีนะคะการเงินไม่ขาดมือวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่ไรเดอร์เวทนะคะ ของท่านพาเมราคอมแมนสมิธมาดูเพิ่มเติมเสริมนะคะในเรื่องของการเงินของท่านที่เกิดวันเสาร์นะฮะอาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่มา3ใบนะ ไหนดูซิเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห King of Swords เขาบอกว่าตัวคุณเองสามารถนะคะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยได้อย่างมีเหตุมีผลบริหารจัดการการเงินได้ตาม หลักวิชาการเงินเลยทีเดียวนะ ตัวคุณเองเนี่ยอันนี้เป็น Seven of Cups นะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีไอเดียในการสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยอยู่เช่นตัวคุณอาจจะนำเงินนะคะไปลงทุนกับกองทุนนำเงินไปซื้อทองคำแท่งนำเงินไปซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออย่างอื่นเพื่อเป็นการต่อยอดเป็นการขยับขยายความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยของคุณนะสำหรับในด้านของการลงทุนอาจารย์เบยิปซีคลายใจมีความรู้นิดเดียวเองนะคะก็จะพูดตามความเข้าใจของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ Seven of Cups เนี่ยเขายังบ่งบอกด้วยนะว่า ตัวท่านที่เกิดวันเสาร์เองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความกล้า นะมีจินตนาการมีความกล้ามีความคิดว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่สามารถเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีได้เนี่ยใบนี้ดีนะเขาบอกเลยว่าตัวคุณเองมีไอเดียนั้นนะคะ Seven of Cups เป็นสิ่งที่ดีค่ะนะคะเวลาคุณก็คงจะเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละว่า เราพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นพูดว่าชีวิตเราดีดีเราก็ดีนะคะดีตามปากพูดว่าเรารวยเราก็รวยตามปากของเรานะต่อมาค่ะไพ่ใบที่3นะคะ Page of Wands นะคะ เขาบอกเลยว่าชาววันเสาร์เนี่ยหากตัวคุณเองนะ มีไอเดียดีไอเดียบรรเจิดมีความกล้าดึงศักยภาพความเป็นเสือ10ตัวของคุณเนี่ยออกมาใช้นะคะ คุณจะไม่ลังเลไม่สงสัย ความลังเลความสงสัยมันเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกนะคะความเจริญเติบโตความก้าวหน้าในชีวิตของเรานะไพ่ก็เตือนมานิดนึงนะคะ Page of Wands นะตัวคุณต้องมีความมั่นใจนะคะดึงพลังความเป็นเสือใน10ตัวของคุณเนี่ยออกมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะคะสรุปแล้วการเงินการทองของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีการเงินการทองของคุณเนี่ยไม่ขาดมือค่ะนะชาววันเสาร์ต่อมาค่ะ โอ้โหว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานบอกอะไรนะคะของท่านอาจารย์พรหมญาณ พระแม่ปารวตีค่ะโอ้โหนี่ขอแสดงความยินดีกับชาววันเสาร์ด้วยนะคะมีความอบอุ่นมากดวงชะตาของคุณนะคะ ท่านใดเนี่ยอยู่ใกล้กับคุณแม่มีโอกาสได้รับกำลังอกกำลังใจจากคุณแม่ตลอดเวลาเลย ดังนั้นนะคะในช่วงเดือนเมษาเป็นช่วงสงกรานต์พอดีหากท่านใดเนี่ยอยู่ใกล้คุณแม่ก็นำพวงมาลัยนะคะไปกราบเท้าคุณแม่นะ ท่านใดที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ วิดีโอคอลไลน์เนี่ยไปหาคุณแม่เลยนะ ตลอดเดือนเมษายนนี้ชาววันเสาร์มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ และเครือญาติพี่น้องให้ความสนจิตสนใจในตัวคุณตัวคุณไม่โดดเดี่ยวไม่ home alone เพื่อนสนิทมิตรสหายจริงใจจริงจังกับคุณเห็นไหมคะอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมีความสุขนะคะ ต่อมาค่ะนะวันนี้พลังงานดีนะเนี่ยท่านผู้ชมนะคะให้ออกมาดีหลายใบเลยทีเดียวนะคะมารับชมกันต่อว่า ไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เนี่ยเขาจะบอกอะไรนะคะให้กับท่านที่เกิดวันเสาร์อีกนะ ใบนี้นะคะ ไกรทองปราบชาละวัน การที่ชาววันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่มีความฉลาดไหวพริบดีมีความเก่งมีความสามารถนะคะแต่อาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงคือชอบวิตกกังวลใจ นะคุณอาจจะเปลี่ยนความวิตกกังวลใจนั้นมาเป็น ความ ละเอียดรอบคอบความระมัดระวังก็ได้นะคะนะ การที่ชาววันเสาร์เองเนี่ยมี การ พัฒนาศักยภาพในตัวของคุณเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ดีค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ความรู้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีการเจริญเติบโตเนี่ยในทุกๆวินาที นะและเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีในเดือนเมษายนนี้ไพ่บอกเลยว่าท่านที่เกิดวันเสาร์เป็นผู้ที่มีความสนจิตสนใจในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้อย่างดีเยี่ยมค่ะและมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากโค้ชครูครูบาอาจารย์นะทั้งในชีวิตจริงและก็ทางโซเชียลมีเดีย ดีมากๆเลยนะไพ่ใบนี้นะจึงสามารถทำให้ชาววันเสาร์เนี่ยนะฮะสามารถ นำความรู้ความสามารถของคุณไปแบ่งปันให้กับทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้เป็นอย่างดีเห็นไหมคะโอ้โห ดีเลิศมากไพ่ชัดเจนนะไพ่พรหมญาณของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์ค่ะ มารับชมกันต่อว่าไพ่บอกอะไรนะคะโอ้โหพระนางสุพรรณมัจฉา ท่านที่เกิดวันเสาร์คะตัวคุณเองเนี่ยมีโครงการดีๆเรื่องราวดีๆใดๆก็ตามนะคะหาสมุดสวยๆขึ้นมาสักเล่มหนึ่งนะชาววันเสาร์นะหรืออาจจะเป็นกระดาษ A4 เขียนโครงการเรื่องราวดีๆตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z ว่าคุณมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าในการสรรสร้างสิ่งใดให้สิ่งนั้นเขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ เตรียมกระดาษ A4 เตรียมสมุดบันทึกสวยๆไปได้เลยดำเนินตามที่ตัวคุณเองเนี่ยได้มีไอเดียดีๆมีไอเดียเลิศๆนะคะการที่เราได้จดได้เขียนอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลงไปในสมุดบันทึกก็ดีในกระดาษ A4 ก็ดีอันนั้นน่ะถือว่าเป็นการลงมือทำแล้วนะคะและจะทำให้ สิ่งที่ชาววันเสาร์เนี่ยมีไอเดียมีแผนในการสร้างสิ่งเหล่านั้นเขาเกิดขึ้นได้จริงด้วยนะคะท่านผู้ชมยิ่งช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูรุโค้ชครูบาอาจารย์ก็คอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนคุณยิ่งเป็นประโยชน์กับตัวคุณ ดังนั้นให้รีบลุกขึ้นมาสรรสร้างลงมือทำอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยผลัดวันประกันพรุ่งสำหรับบางท่านนะคะเห็นไหมโอ้โหพระนางสุพรรณมัจฉาไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ มารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรอีกนะคะให้กับท่านที่เกิดวันเสาร์โอ้โหไพ่เป็นนี้ดีอ่ะ พระโคนนทิ เขาบอกเลยนะการที่ชาววันเสาร์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศ นะให้ลดในด้านของความใจร้อนให้ลดในด้านของความบางทีอะคุณเป็นผู้ที่เวลารักใครก็รักเวลาคุณไม่ชอบใครคุณก็ไม่ชอบคุณเกลียดไปเลยอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยให้คุณมีลดลงนะให้โอกาสให้มีในด้านของการให้อภัยนะคะ คือเราอาจจะอยู่นิ่งๆเฉยๆก็ได้นะคะเราไม่เครียดแค้นไม่อาฆาตมาตร้ายนะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะในไพ่พระโคนนทิเนี่ยบอกว่าตัวท่านที่เกิดวันเสาร์เองเนี่ยช่วงนี้ทำสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยปกปักรักษาคุ้มครองท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยตลอดเวลาเลยทีเดียวนะและชาววันเสาร์เนี่ยสรรสร้างลงมือทำในเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร เดี๋ยวนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะใช้ไพ่ไรเดอร์เวทนะคะดูซิว่า ในด้านของความท้าทายในชีวิตของคุณเนี่ยไพ่ไรเดอร์เวทแนะนำว่าอะไรนะคะดูซิโอ้โหไพ่แนะนำว่า ตัว ท่านที่เกิดวันศุกร์ประทานโทษท่านที่เกิดวันเสาร์ให้มีการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้เห็นไหม นะให้ตัวคุณเองเนี่ยมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีหามุมสงบหาจุด private ของคุณ นำตัวเองเข้าไป นั่งในโบสถ์หรือไปอยู่ในห้องพระนะคะทำจิตใจให้มีความสงบนิ่ง มันฝึกการเจริญสติ นั่งสมาธิเนี่ย Queen of Cups นะการอยู่กับตัวเองให้เยอะๆนะคะท่านผู้ชมโอ้โหไพ่ The High Priestess นะคะใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวคุณเองนะคะเป็นช่วงที่เดือนเมษาเนี่ยพลังงานในตัวของคุณเยอะมากนะเซนส์และรางสังหรณ์ของคุณเยอะจริงๆเลยนะมีพลังงานอันลี้ลับอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของคุณนะคะดังนั้นคุณเลือกใช้ให้ดีคุณเลือกใช้พลังงานดีๆส่งต่อไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะสิ่งใดเป็นที่มันมาแบบไม่ดีไม่เลิศและให้หลบหลีกให้ดีนะคะอย่าไปยุ่งออกมาให้พ้นนะคะ Seven of Wands บอกเลยว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะสามารถ กระโดดข้ามความท้าทายต่างๆในชีวิตของคุณได้แบบ360องศาเลยทีเดียวดังนั้นถ้าที่เกิดวันเสาร์สบายใจได้เลยนะ ตลอดเดือนเมษายนนี้เป็นไงคะดวงดีนะโอ้โห ดวงดีนะท่านที่เกิดวันเสาร์ต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรกับคุณ นะคะไปดูซิ พระอรุณเทพบุตรความรักดีความรักเลิศนะคะไพ่ใบนี้พระอรุณเทพบุตรความรักดีความรักเลิศ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยา มีคนพิเศษแล้วหรือคุณมีแฟนมานานและอยู่ด้วยกันจนมีลูกมีเต้ากันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่ง บอกเลยนะพระอรุณเทพบุตรเนี่ยดีมากเลยนะเขาบอกว่าชีวิตคู่ชีวิตรักของคุณกำลังมีความเจริญเติบโตมีความโต นะความรักอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ด้วยกันแล้วมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยชีวิตคู่ของคุณเนี่ยกำลังพุ่งไปข้างหน้านะคะเดี๋ยวเราใช้ไพ่ชุดไรเดอร์เวทดูในเรื่องของความรักนะคะเสริมนิดหนึ่งว่าเอ๊ะความรักของชาววันเสาร์เนี่ยในเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรนะคะให้ไพ่ชุดไรเดอร์เวทเนี่ยช่วยบอกนิดนึงนะคะไหนดูซิโอ้โห โอ้โหนี่ไงความรักดีมากอันนี้เป็น Ace of Cups ความรักอยู่ในเกณฑ์ดีมีความเข้าจิตเข้าใจดีมากเลยนะคะ คู่ของคุณและตัวคุณเองเป็นคู่ที่เรียกว่ามีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นไงคะมีความสุขโอ้โหความรักดีนะได้ Seven of Cups อันนี้ก็เป็นไพ่ของความรักด้วยเช่นกัน ชีวิตของคุณชีวิตคู่ของคุณนะ มีความฝัน นะมีความปรารถนาที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขให้ครอบครัวมี การเจริญเติบโต นะอย่างมั่นคงถาวรยาวนานโอ้นี่เป็นสิ่งที่ดีนะ ในเรื่องของการจินตนาการในเรื่องของความรัก นะถ้อยทีถ้อยอาศัยเห็นไหม King of Swords มีความ ถ้อยทีถ้อยอาศัย มีความเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะมีความเข้าใจในความรักที่ดีเยี่ยมมาก ความรักอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาววันเสาร์นะคะโอ้โหดังนั้นเนี่ยในเมื่อความรักของชาววันเสาร์ดีดีอย่างนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมคะคอยระลึกถึงวันแรกนะที่ตัวคุณเองเนี่ยเริ่มรักกันนะคะพาคู่ของคุณไปพักผ่อนหย่อนใจไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5นะคะช่วงนี้ความรักดีเลิศมากๆเลยทีเดียวและสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีใครเลยระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะคะความรักกำลังจู่โจมคุณซะแล้วล่ะค่ะ <laughs> นะแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ไพ่ร่วงขออภัยนะคะเดี๋ยวเบอาจารย์มีไพ่ไหนค่ะ ไพ่ร่วง ไพ่ร่วงมา2ใบนะคะ เราก็จะนะ คุยในต่อไปต่อเลยนะคะ ในด้านของสุขภาพพลานามัยนะคะท่านผู้ชมนะได้องค์เทพพระราหูแล้วก็องค์พระแม่คงคานะ ชาววันเสาร์เนี่ย ใจร้อนรักจริงเกลียดแรงนะ บางครั้งเนี่ยก็วุบวาบวุบวาบเลยทีเดียวไพ่ก็เตือนมาทำจิตทำใจให้มีความเบิกบานใจมีความสุขมีความสงบ ทำใจให้ ร่มๆเย็นๆเอาไว้แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ อากาศเนี่ยร้อนมากเลยทีเดียวดังนั้นชาววันเสาร์เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยให้พกน้ำติดตัวไปด้วยนะคะคอยจิบน้ำอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าคุณจะอยู่ในออฟฟิศขับรถไปติดต่องานหรือไปไหนมาไหนนะดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะพกน้ำติดตัวไปด้วยนะคะชาววันเสาร์นะแต่ในไพ่ก็บอกเลยว่าสุขภาพพลานามัยดีมากนะคะจิตใจของคุณมีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะเพียงแต่ว่าให้มีความระมัดระวังอย่าวูบวาบอย่าวูบวาบอย่าใจร้อนนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรอีกให้กับชาววันเสาร์นะคะโอ้โหองค์เทพพระเพลิงค่ะ ไพ่พระเพลิงนี้นะคะท่านผู้ชม บ้านช่องห้องหอของคุณเนี่ยบ้านท่านใดรกนะ ให้เก็บข้าวของเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นะอะไรที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้ดีแล้วรีบจำหน่ายใจแจกไปซะเลยอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะให้จำหน่ายใจแจกไปอย่าไปเก็บเอาไว้ค่ะมันรกนะทั้งแมลงทั้งยุงหนูสัตว์เลื้อยคลาน โอ้เชื้อโรคเยอะแยะไปหมดเลยท่านผู้ชมนะคะและที่สำคัญเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ กีดขวางการเดินทางของการเงินและช่วงนี้เป็นฤดูร้อนด้วยนะทำให้บ้านเป็นไงคะมีแต่ความเล่าร้อนรุ่มร้อนไม่มีความสุขรีบเคลียร์เลยนะคะท่านใดที่มีข้าวของเยอะๆเนี่ยจำหน่ายใจแจกไปซะเลยอย่าไปเก็บไว้นะคะรกบ้านสิ่งเหล่านั้นก็กีดขวางการเดินทางของการเงินด้วยแทนที่เงินจะเข้าบ้านก็ไม่เข้าโอ้โหดังนั้นท่านใดอยากรวยทำบ้านให้สวยๆนะคะนะอเมค่ะท่านผู้ชมค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณจะบอกอะไรนะคะ โอ้โหท้าววิรูปักษ์ ธุรกิจหน้าที่การงานของท่านที่เกิดวันเสาร์อยู่ในเกณฑ์ดีตัวคุณเองมีการบริหารจัดการมีการ management ในเรื่องหน้าที่การงานอย่างดีเยี่ยมมีความระมัดระวังสูงนะคะเดี๋ยวใช้ไพ่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่ Rider Waite นะดูเสริมนิดนึงว่า การงานของชาววันเสาร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเลือกแม่หมอเลือกไพ่มา3ใบนะ โอ้โหนี่ไพ่ The Moon ตัวคุณเองเป็นคนที่มีในด้านของเซนส์ลางสังหรณ์มีความเข้าจิตเข้าใจในด้านธุรกิจการงานเนี่ยสูงนะคะและหากท่านใดมีธุรกิจส่วนตัวแล้วรู้สึกว่างานล้นมือเนี่ยก็สามารถหาลูกน้องบริวารมาช่วยได้นะคะนะ ช่วงนี้เนี่ยการติดต่อเจรจาในด้านงานอาจจะยุ่งนะคะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้โอ้แต่ดีเขาเรียกว่าเหนื่อยเราได้เงินเห็นไหมคะ Nine of Pentacles นะช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะคะต้องมีความ มีระเบียบมีวินัยมีความอดทนมีวิริยะอุตสาหะมีการดำเนินงานต่างๆไปตามลำดับขั้นตอนเหมือนไพ่ท้าววิรูปักษ์เห็นไหมคะให้บริหารจัดการไปตามลำดับขั้นตอนเลยท่านผู้ชมนะคะเหนื่อยนิดแต่ทำไมคะสำเร็จและได้เงินนะโอ้โหไพ่สวยมากเลยไพ่ของ ไรเดอร์เวทนะคะชุดนี้สวยมากนะคะ ต่อมาค่ะเรามารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์จะบอกอะไรนะคะ โอ้โห การที่ชาววันเสาร์ทำอารมณ์ดีๆทำอารมณ์ให้มีความเบิกบานใจอยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นเรื่องที่ดีนะคะนะหาบทสวดมนต์เพราะๆมาฟังเปิดบทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านนะคะมาเสริมในด้านเงินเงินทองทองให้กับคุณสวดพระคาถาอิติปิโสเกินอายุตัวคุณเองเนี่ย1 ปีนะคะทำให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตคุณสวดพระคาถาชินบัญชรสัก9 จบ นะบทสวดมนต์นี้ก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตคุณส่วนบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมนะคะทำให้จิตใจของคุณรู้สึกเบาสบายนะคะส่วนบทสวดมนต์ทางองค์เทพฮินดูค่ะนะคะเสริมความเป็นสิริมงคลเสริมความมั่งคั่งเสริมความสำเร็จให้กับชีวิตคุณนะคะหรือคุณอาจจะเข้าไปเปิด YouTube นะคะ Search นะคะเข้าไปรับชม เพลงบรรเลงของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีฟังแล้วทำให้ relax ผ่อนคลายเวลาเรา relax ผ่อนคลายแล้วอารมณ์ดีพออารมณ์ดีความถี่ในร่างกายของเราก็ลอยไปในที่สูงท่านผู้ชมในที่สูงเนี่ยก็จะมีพลังงานความสำเร็จพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยเนี่ยลอยอยู่ตัวเราเองก็สามารถที่จะไปจับคู่กับพลังงานดีๆพลังงานเลิศๆเหล่านั้นได้นะคะท่านผู้ชมนะเห็นไหมไพ่สวยงามมากๆมารับชมไพ่ใบที่12กันนะคะไหนดูซิว่าไพ่บอกอะไรนะโอ้โห องค์เทพธิดาแมงป่อง ดวงชะตาของชาววันเสาร์ตัวคุณเองดวงชะตาดีดีไพ่หลายใบบอกมาเลยว่าเดือนเมษายนเนี้ยชีวิตอยู่ในเกณฑ์ดีชีวิตมีความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่าลืมนะอย่าลังเลอย่าสงสัยอย่าวู่วามอย่าใจร้อนทำสิ่งใดให้มีการโฟกัสนะมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจเอาจริงเอาจังนะคะและสังเกตดูนะว่า เทพธิดาแมงป่องเนี่ยเขาสวมชุดสีขาวนะไพ่ก็แนะนำว่าให้ชาววันเสาร์มีโอกาสปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีอย่างสม่ำเสมอนะคะมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมตามศาสนาค่ะท่านผู้ชมนะโอ้โห และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์จบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจ เข้ามารับชมกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียจีนฮ่องกง Korea อินเดียลาวเวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ